สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่อีกแล้วนะครับวันนี้นี่เห็นไหมด้านหลังของเราคืออะไรก็คือ อาร์ วัน เอ็ม แต่เกือบ M แต่ไม่ M นะครับผมนะก็เป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับทำไมพี่นอยถึงต้องมาพูดคลิปนี้เพราะว่าพี่นอยจะอำลาวงการแล้วนะผมวงการมอไซค์นะครับพี่นอยจะอำลาวงการนี้แล้วนะผมซึ่งพี่นอยก็จะขายเจ้าคันนี้นะครับผมน่าสงสารมากโอ้ คือจำใจขายมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าพ่อบอกว่ามันไม่ได้ใช้แล้วก็หลายอย่างที่ต้องเอามาเป็นค่าใช้จ่ายค่ารักษาค่าอะไรพวกนี้คือมันไม่ได้ใช้แล้วก็ยังตอนนี้ยังขับขี่ยังขี่ไม่ได้ก็คือแบบต้องเอามาใช้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขายคันนี้นะครับผมเศร้ามากครับท่านผู้ชมเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะครับนอย อาร์ วัน นะครับเรียกนอย อาร์ วัน ไม่ได้แล้วนะครับผมอาจจะเป็นนอย เอส พัน นะครับผมเพราะว่า เอส พัน ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะครับผมก็จะเหลือ เอส พัน ไว้สำหรับทำท่อนะครับผมเป็นท่อตัวอย่างท่อ test อะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นอย่างนั้นนะตัวนี้นะครับผม อาร์ วัน เอ็ม นะครับก็เดี๋ยวพี่นอยให้ดูรอบๆคันแล้วกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจากกันนะครับว่าเราทำอะไรกับมันไปบ้างนะครับผมคลิปนี้ต้องบอกว่าเศร้าครับผม เศร้าเศร้าไม่อยากขายเลยแต่ว่าต้องขายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอนาคตพี่นอยเดินได้ปั๊บข้อเท้าพี่นอยขยับได้ปั๊บก็คือ อาจจะซื้อตัวใหม่เช่น เอส พัน ปีใหม่ที่มันแบบล้ำมากหรือ ซี บี อาร์ พัน ตัวใหม่ที่ว่ามันล้ำมากตอนนี้ก็คืออนาคตมันอาจจะมี อาร์ วัน เอ็ม ที่มันล้ำนะครับผมพี่นอยก็อาจจะซื้อใหม่อีกครั้งแน่นอนนะครับผมถ้าเดินได้ซื้อแน่นอนนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้นะครับก็ต้องขายไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพาดูรอบๆคันก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตัว อาร์ วัน คันนี้นะครับผมมาเลย นะผมมาเริ่มจากด้านหน้าเลยละกันนะครับผมด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับผมก็เป็นหัวคาร์บอนนะครับเป็น part คาร์บอนนะครับผมเป็น part คาร์บอน pure คาร์บอนเลยนะครับผมโอ้ยสวยมากๆเลยดูสิตรงนี้ก็จะเป็นที่อุดกระจกนะครับผมแล้วก็น็อตโปรโบสายชิวนะครับผมดูสายบันเทิงแล้วก็ daivo นะครับสติกเกอร์นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะครับตัวนี้นี่ด้านหน้าเราก็ทำคาร์บอนไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเสียดายมากนะครับที่ต้องขายต่อมาน่าจะเป็นปั๊มเบรกนะครับด้านขวานะครับผมเบรกหน้าของเรานะครับผมก็คือเป็นเบรกหมุดเงินนะครับผมหมุดเงินนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับหมุดทองนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันสีเงินนะครับเป็นของ Marquez นะครับถ้าสีทองมันจะเป็นของ Rossi นะครับผมก็ตัวนี้เป็นของ Marquez นะครับผมก็จ้าบมากนะครับตัวนี้ก็ถือว่าแบบแพงมากนะตอนที่ซื้อมาก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะตอนนี้ราคามันลงแล้วต่อมาประกับคันเร่งนะครับผมก็เป็นของโดมิโนนะครับผมแล้วก็ต้องพันด้วยลวดด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนที่พี่นอยขี่ในสนามเนี่ยปลอกแฮนด์มันสามารถบิดได้นะหมุนตามได้เพราะฉะนั้นเลยต้องรัดด้วยขดลวดไว้ด้วยนะครับเวลาแข่งมันจะได้ไม่ไอ้นี่นะครับผม มาดูด้านข้างด้านข้างของตัวรถดูดิโหยโคตรสวยคาร์บอนทั้งนั้นเลยดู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  part คาร์บอนหมดเลยอะดูดิตัวนี้ก็เป็นข้อเฟรมนะครับข้อเฟรมมันก็จะโยงยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมนี่ ยาวมากยาวมากยาวมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยโอ้โหดูดิโคตรจ้าบคือตรงไหนที่เป็นชิ้นพลาสติกที่เป็นสีดำคือพี่นอยเปลี่ยนเป็นคาร์บอนหมดเลยเลยดูดิ รอบคันอะเออจ้าบขนาดไหนนะครับดู ดู ดูแล้วก็มีการ์ดแข็ง จี บี นะครับผม จี บี ตัวนี้ก็กันล้มได้ดีพอสมควรแบบกันล้มได้เยอะมากๆมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมต่อมาเป็นเกียร์โยงนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์โยง Gillette นะครับผมเป็นเกียร์โยง Gillette นะครับมันก็ให้อารมณ์ที่ว่าเบรกนิ่มนะครับผมแล้วก็เข้าเกียร์นิ่มนะครับผมต่อมาสายน้ำมันเบรกนะครับเป็นสายซิ่งนะครับผมสามารถปลดไวแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกอย่างไวๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับสนามนะครับผมต่อมาข้างในเป็นโช้ค Öhlins นะครับผมโช้ค Öhlins ตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับผมโช้คไฟฟ้าปรับได้โดยบนหน้าจอเลยนะครับผมโคตรจ้าบเลยนะครับตัวนี้คือแบบอยากจะแข็งอยากจะอ่อนก็คือปรับได้บนหน้าจอนะครับต่อมาก็เป็นท่อ DaiVo นะครับ จี พี หนึ่งหกแปด นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นท่อที่พี่น้อยแข่งได้แชมป์มานักต่อนักคือเยอะมากนะครับได้ได้กับท่อตัวนี้นะครับผมที่ทำให้แบบรถแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ขับขี่อัตราเร่งเร่งออกจากโค้งดีรอบปลายอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ารอบกลางรอบต้นเนี่ยคือแบบจัดมากๆนะครับผมคือแบบเร่งออกโค้งไวมากๆนะครับผมคือชอบมากๆเลยต่อมาก็จะเป็นบังโคลนหลังนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับผมวัสดุ pure carbon ทั้งคันนะครับผมจ้าบมากเลยแล้วก็สายถักนะครับเป็นสายถักเฮลนะครับผมนี่สีเขียวนะครับผมด้านหลังเป็นปั๊มเดิมเพราะว่าปั๊มเดิมดีดีอยู่แล้วนะครับผมการแข่งขันในสนามพี่น้อยก็ไม่ค่อยได้ใช้เบรกหลังสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับต่อมาก็จะเป็นครอบ swing arm นะครับผมครอบ swing arm คาร์บอนนะครับตัวนี้ก็เป็น pure carbon นะครับแล้วก็มาครอบ swing arm นะครับ swing arm เดิมมันเป็นสีเงินนะครับผมก็ตัวนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับผมต่อมาเป็นปีกด้านบนของตัวรถนะครับผมขาปีกท้ายนั่นเองนะครับผมมันจะมีช่องลม aerodynamic ด้วยเห็นปะคือมันจะมีช่องลมให้อากาศมันเข้าไปตรงนี้พอ พอมันพ้นถังตัวนี้มาปุ๊บแล้วมันก็เข้าไปในนี้นะคืออากาศมันวิ่งดีนะเวลาเราหมอบเวลาอะไรเงี้ยมันดูดลมดีนะครับผมตัวนี้ก็เป็น pure carbon เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นวัสดุ pure carbon นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นตูดมดเดิมนะครับผมมีมาให้นะครับพร้อมกับ จี พี เอส นะครับผมสำหรับแข่งในสนามอะไรพวกนี้ก็จะมีมาแถมมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัว อาร์ วัน เอ็ม นะครับผมแต่ว่าตัว อาร์ วัน ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะครับตัว จี พี เอส ตัวนี้ก็คือต้องซื้อแยกนะครับผมไอตัว จี พี เอส นี้มันจะมีประโยชน์เวลาที่เราขี่ต่อรอบสนามมันจะไปโชว์หน้าปัดหน้าจอเลยนะครับผมว่าเราวิ่งได้เท่าไหร่นะครับวิ่งเวลาเท่าไหร่เวลาวิ่งไปเท่าไหร่แล้วอัตราเร่งนู่นนี่นั่นเป็นยังไงโค้งนู่นโค้งเนี่ยมันดูได้หมดเลยนะครับผมนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นรอบคันนะมาต่อมาก็คือเป็นยางตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใหม่มากดูกดกดยังนิ่มๆอยู่เลยคือยางตัวนี้วิ่งไม่ถึงสิบกิโลนะครับผมเป็นยางสายฟ้านะครับผมยางสายฟ้าขอบสองร้อยนะครับผมก็ไม่เคยวิ่งเกินสิบกิโลเลยนะครับผมขับจากร้านมาบ้านไอ้จากบ้านมาร้านแค่นั้นเองนะครับผมไม่ไกลมากนะครับผมล้อตัวนี้ก็เป็นล้อเดิมนะครับสีน้ำเงินมาฝั่งนี้กันบ้างครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบังโซ่นะครับบังโซ่ก็จะเป็นบังโซ่ pure carbon นะครับตัวนี้นะเป็น pure carbon ครอบ swing arm ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับต่อมาก็จะเป็นโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์นี่ก็เป็นของแต่งนะโซ่โซ่ของ อาร์ เค แต่สเตอร์พี่น้อยจำไม่ได้นะว่าสเตอร์ของอะไรไม่รู้ว่า A-frame หรือเปล่านะจำไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ก็ ใช้เป็นสเตอร์รอบจัด รอบจัดกว่าบนถนนนะครับเพราะว่าเวลาพี่นอยขับบนถนนเนี่ยก็คือมันจะต้องเอ้ยขับในสนามเนี่ยคือมันต้องต้องใช้รอบจัดรอบต้นที่จัดอะไรเงี้ยบางทีก็เออก็เลยทดสเตอร์ขึ้นมาแบบสูงมากๆนะครับผมฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรนะดู เราก็จะมีท่อน้ำท่อท่อ หม้อน้ำนะครับผมทำให้ระบบน้ำไหลเวียนดีทำให้เครื่องไม่ร้อนทำให้หม้อน้ำไม่ร้อนนะครับผมตัวนี้ก็ใส่เพิ่มนะครับเห็นผลชัดเจนเลยนะครับผมต่อมาด้านในนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับผมเป็น Öhlins นะครับผมการสะบัด Öhlins นะครับผมอยู่ใต้แผงคอนะครับเป็นแบบบกๆตัว อาร์ วัน นี้จะจำเป็นที่จะต้องใส่อยู่ใต้แผงคอนะครับเพราะว่ามันใส่อยู่บนแผงคอไม่ค่อยได้ไม่ไม่ได้นะครับมันไม่มีจุดยึดนะครับผมต่อมาบังโคลนหน้าบังโคลนหน้าตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับผมเป็นคาร์บอน pure carbon นะครับเป็นของเดิมจากโรงงานเลยของ อาร์ วัน เอ็ม มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็โช้คหน้าก็จะเป็นโช้ค Öhlins เหมือนกันนะครับผมดูเป็นโช้ค Öhlins ปรับไฟฟ้าได้บนหน้าจอเหมือนกันครับผม ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะครับปั๊มเดิมเป็น monoblock อยู่แล้วเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกนะครับแล้วก็สายถักนะครับสายถักนี่น่าจะเป็นของอจำไม่ได้นะครับผม <laughs> ต่อมาจานเบรกนะครับจานเบรก Brembo นะครับผมตัวนี้นะครับผมเออถือว่าดีมากๆเลยนะครับมันสามารถเบรกในโค้งค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่แหละครับก็เป็นเจ้า อาร์ วัน เอ็ม ของพี่นอยนะครับผมซึ่งที่ว่าจะต้องจำใจขายแล้วนะผมคลิปนี้ขอให้คนดูแบบหลายๆแสนเลยนะฝากแชร์ไปด้วยนะครับผมคือแบบลาแล้วลาก่อนลาก่อน อาร์ วัน อย่าเรามาลองฟังเสียงมันครั้งสุดท้ายกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะอืมมานี่นะครับปุ่มกุญแจขั้นเทพนะครับไม่ซิ่งก็ซีนะครับผม เปิดกุญแจดูหน้าปัดเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เราจะตำใจขายแล้วพรุ่งนี้เราจะไม่เจอกันแล้วนะครับผม บาย นี่แหละครับเสียงดังมากนะครับผมก็ยังลั่นอยู่ในใจอยู่เสมอนะครับผมก็คือยังแบบยังชอบของมันอยู่ชอบที่จะเป็น อาร์ วัน เอ็ม นะครับผมจะขอเล่าประวัติ อาร์ วัน เอ็ม คันนี้หน่อยละกันนะครับผมก็คือคันนี้นะครับ ก็เป็นรถใฝ่ฝันมากๆเลยนะครับผมที่พี่นอยอยากได้นะครับผมคือ อาร์ วัน เอ็ม เนี่ยตอนนั้นอ่ะคือพี่นอยทุ่มหมดตัวเลยคือแบบ ขาย เอส พัน แบบขาดทุนมากๆอ่ะแล้วก็เพื่อมาดาวน์รถคันนี้นะครับซื้อคันนี้มาประมาณล้านหนึ่งนะครับผม แล้วก็ของแต่งอีก สองแสน บาทนะครับก็ประมาณล้านสองนะครับผมก็ยังผ่อนอยู่นะครับผมแต่ว่าพอได้ อาร์ วัน เอ็ม มาตอนนั้นก็ยังอยู่ที่มอรังสิตนะครับผมก็ยังเรียนอยู่ที่มอรังสิตนะครับผมก็ขี่เล่นได้พักหนึ่งนะครับผมก็ย้ายร้านมาอยู่ที่รัชดานะครับผมก็ได้ขับรถเล่นกลางคืนอะไรเงี้ยรถคันนี้มันเป็นรถที่ดีนะคือขับยกล้อเนี่ยคือแบบเป็นรถที่ขับตอนแรกก็ยกยากนะแต่ว่าพอขับไปแล้วคือค่อนข้างดีดีกว่า เอส พัน ดีกว่าอะไรอีกนะคือแบบความรู้สึกว่าแบบมัน torque มันมาพอหน้ามันจะลงเนี่ยก็ยกต่อหน้าจะลงก็ยกต่อแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ยไปแบบเหมือนมันมีกำลังต่อเนื่องตลอดเลยแต่ เอส พัน มันจะเป็น smooth แบบ ไม่ขึ้นละยากละคือแบบอันตรายละเพราะฉะนั้นคันนี้แบบคันเป็นรถคันที่ดีมากเวลาพลิกโค้งเวลาเลี้ยวโค้งเวลายกล้อเวลาแข่งในสนามเวลาเร่งออกจากโค้งคือแม่งดีทุกอย่างเลยแล้วคือแบบเราอยู่ด้วยกันมาแบบคว้าแชมป์กันมาแบบหนักหน่วงคือแบบเยอะมากนะครับผมก็คือแบบกี่งานกี่งานไม่ว่าจะงาน drag งานแข่งทางตรงงานแข่ง circuit ทางโค้งอะไรเงี้ยคือแบบอยู่กับมันตลอดเลยนะครับผมเวลาไปกินข้าวกลางคืนอะไรเงี้ยคือแบบอยู่กับมันตลอดแล้วแบบเสียดายมากที่แบบจะต้องขายแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมก็อย่ามีคนมารับซื้อไปแล้วนะครับผมก็เสียดายมากนะครับแต่ว่าก็ต้องขายนะครับเพื่อที่เราจะไปสุดกว่าเดิมนะครับผมเพื่อที่จะไปซื้อรถที่สุดกว่าเดิมนะครับผมก็ตอนนี้ก็นั่นแหละตามนั้นก็ต้องขายนะครับผมอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของคันนี้นะครับที่ว่าแบบมีความทรงจำที่ดีแล้วก็มีความทรงจำที่เยอะที่สุดของมอไซค์ที่พี่นอยมีนะครับผมคือแบบชั่งใจหลายเดือนมากๆว่าจะขายหรือไม่ขายแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็ต้องขายนะครับเพราะว่ามันมากมากเหลือเกินนะครับผมพูดแล้วก็เศร้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใคร <sighs> ไม่อยากให้ขายนะครับคอมเมนต์มานะครับผมถ้าใครอยากให้ขายก็คอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม เศร้าไปละบ๊ายบาย